รีวิวกล้อง SIGNO นะครับ esport รุ่น ZASTER นะครับ ดับเบิลยู คิว สี่ศูนย์สอง นะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นกล้องเว็บแคมนะครับผมสำหรับสเปคคร่าวๆนะครับ Video Resolution นะครับ สองห้าหกคูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ ความละเอียดของกล้องนะครับ สี่ล้านพิกเซลนะครับ frame rate นะครับ สามสิบ นะครับ มุมก้มเงยนะครับ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ เป็นไมค์อยู่ด้านหลังนะครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ ความยาวของสาย หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ น้ำหนักตัวผลิตภัณฑ์อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด กรัมแค่นั้นเองนะครับ เปิดกล่องออกมาดูนะครับ มีอะไรให้บ้างนะครับ มีใบรับประกันนะครับ แล้วก็จะแถมสติกเกอร์ esport มาให้นะครับ สำหรับกล้องนะครับก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ แล้วก็กล้องนะครับก็จะอยู่ในพลาสติกห่ออย่างดีนะครับ พร้อมกับขา tripod มาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับลักษณะขาตั้งกล้องน้อยนะครับอ่าตัวกล้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เกาะจอได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ tripod ได้นะครับ นี่คือข้อดีของเขาเลยนะครับ นี่นะครับเมื่อกางกล้องออกมานะครับ ก็คือสามารถกับเกาะจอได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากมายนะครับ ด้านหลังนะครับเขาก็จะมีรูให้นะครับ เป็นรูขนาดมาตรฐานนะครับ สามารถใส่กับขาตั้งกล้องรุ่นไหนก็ได้นะครับ ผม นี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่สามารถใส่ได้เลยนะครับ ลักษณะการทำงานนะครับ เมื่อใส่ tripod นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คือไม่จำเป็นต้องเกาะกับจอก็ได้นะครับ สามารถ ตั้งอยู่บนโต๊ะก็ได้นะครับ ข้อดีของเขาเลย ตั้งอยู่บนโต๊ะ ย้ายไปตั้งกับที่อื่นก็ได้นะครับ ถ้าเรามีขาตั้งกล้องนะครับ หรือจะเกาะจอก็ได้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราใส่ tripod เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ คือเออมันอิสระมากเลยนะครับสำหรับกล้องยี่ห้อนี้นะครับ SIGNO นะครับ หรือหากท่านใดไม่ต้องการที่จะตั้งบนขานะครับ ก็เอามาเกาะจอได้เลยนะครับ ลักษณะรูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับไมโครโฟนนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังกล้องนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพและเสียงของกล้องตัวนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไง
ก็สำหรับนะครับใครที่สนใจไอ้กล้องตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันมีขาตั้งแยกออกมาต่างหากเนาะเราสามารถไปตั้งตรงไหนก็ได้ แต่ข้อเสียก็คือเออเรื่องเสียงอาจจะยังไม่ดีพอสำหรับใครที่จะไป stream นะครับ ก็อาจจะต้องใช้ไมค์แยกต่างหาก หรือ ดีเจครับก็จะมีไมค์ส่วนตัวเนาะต่อเข้าเข้ากับ controller เออนะก็ผ่านไปนะครับ ส่วนเรื่องภาพนะครับก็จะมีอ่าเหมือนกับว่าภาพเป็น lag ๆอยู่บ้าง frame rate แค่ สามสิบ นะครับ อาจจะยังไม่ถึง หกสิบ เนาะก็ยังยังมี lag ๆบ้างแต่ก็รับได้ครับราคานี้ครับไม่ถึงพันนะครับ ประมาณ แปดเก้าร้อย นะครับโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ก็ลองแนะนำดูนะครับว่าสำหรับใครสายงบน้อยอย่างผมเนี่ยก็ ตัวนี้จัดจัดไปเลยโอเคประมาณนี้